สวัสดีครับอยู่กับผมชัยฮอต channel นะครับนะฮะให้ดู พระรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับผมนะวัดหนองโพนะครับผมนะ ดูนะครับ องค์นี้ไม่ผอมนะครับล่ำนะครับไม่ล่ำดีนะครับผม นะครับ ครับ ดูนะครับดูด้านข้าง นะครับดูใต้ฐานนะครับใต้ฐาน ข้าง ดูด้านหน้านะครับหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับผมนะฮะ นะครับช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าออกปีไหนวัด ออกปีไหนนะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผมนะ ว่า แท้หรือเก๊ยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับผม คอมเมนต์กันมานะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผม นะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามชัยฮอต channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ